นะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมเนาะเอามื้อนี้ พามาตาม แนวทาง เนาะ รัฐบาลไทยได้พี่น้องเด้องวดประจำวันที่สิบหกธันวา มาแล้วพี่น้อง มาตาม พ่อมากอู้ พี่น้อง ปาดโถ หืม โอ้พี่น้อง เห็นอีหยังบ่เห็นหยังบ่ หืมโอ้ยเป็นเจ็บยางมากบ่เห็นหยังได้ติ ฮะ พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ ปาดภูมิเพิ่นมา หาเลยเห็นบ่นี่พี่น้อง เห็นไหม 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 โอ้ ไอ้เป็นเจ็บยางผ่านมาเสยเลย ฮะ เห็นยังบ่พี่น้องเห็นยังบ่ โอ้ โอ้ยางพามาบ่เห็นยังเลยติ ฮะ
ไม่ยังล่ะ
นี่มียางพามาบ่เห็นบ่
งูบ่
ปาดโถ่พี่น้อง
ไม่ยังเนาะบัดเนาะ
ฮะ เจ้าที่แล้วบกส่ง
โอ้
ฮะ
นี่ล่ะ
อันนี้ เฮ้ย
โอ้โถ
ฮะ
โอ้ครับอีซี่ครับ
เออแต่ว่าไอ้มินเจ็บยาง
ย่างไก่ไปบ่เห็น
เออย่างมาว่าไงเห็นบ่
อืม
สวัสดี
อืม เอาเอาเห็นบ่ครับอีซี่ครับ
โอ้
ยกหัวโผล่โวอยู่
อืมปาดโถ่
เห็นบ่ครับอีซี่ครับ
เดี๋ยวมันเอาเตะ
นั่นน่ะเห็นบ่ครับอีซี่ครับนี่นี่
เห็นบ่เนี่ย เจ้าที่เพิ่นมา
อืม
ขาเพิ่นแห้งเหรอ
โอ้ครับอีซี่ครับ
อืมนี่ไหมบ่เห็นติว่าหันยางหะมานี่
โอ้
ปาดโธ่
หืม
รวยลายรวยลายเขียวปื้อผู้ค่อยหะไปหาแล้วเมื่อ
ใช่ล่ะคือบ่เห็นล่ะ
เห็นบ่
กี้นี่ข่อยก็เสยเลยเพิ่นก็บ่เฮ็ดข่อยนี่ล่ะ
ไปแล้วพี่น้อง
โอ้
โอ้คนมา
ปาดโธ่
ครับอีซี่ครับเพิ่นมาถ่าเลยเพิ่นมาเพิ่นมาต้อนรับตัวนี้
ขาเลย อืม อืม
อ่าตัวเพิ่นไปแล้วครับอีซี่
ไป
ไปแล้ว
ครับตัวน้อยๆผมบ่เห็นเลยครับเด้อตัว้
โอ
พ่อนี่ก้อยนะมันสีเขียวคือใบไม้ครับ
โอ้
เออ
อีซี่ครับ
หายก็ตาดีแท้
โอ
เออ้
พี่น้องเอ้ย
โอ้โหยางไก่ปัดไปหนึ่งเนาะ
ปัดเลยเหรอแอดมินเจี๊ยบก็ได้
อืม
ไอ้นี่เจ็บ้
โอ
ยาง พาไปเลยว่าหัน
ผมอืม
อืม
อืม
ปาโทปาโทปาโท
ปาดโทครับอีซี่ครับ
มาแล้วล่ะ
เพิ่นมาตอนรับปันมื้อนี้สิมานคักๆมื้อนี้
อืม มาแท้แท้
อืมดีบ่ดีสามตัวแตกแล้วเพิ่นมาบอกมื้อนี้
มาลงมาพ่อลงมา
หืม คืออำลำอำลำอยู่เจ
เออ
คืออำลำอำลำอยู่
ขึ้นน้ำอำลำลำอยู่
ว่าสิมามาอีดี
เออ
อืม
โอ้ยมัน
แล้วมันก็ถีบกล้องอีกพี่ถีบกล้องอีก
แนวมาหาของตัวนี้ก็ได้
เอาเอาหาหมองนั่งดีๆพ่อ
มาบอกนั่งก่อนพ่อพ่อฝ้าวมื้อนี้
เลี้ยงเลยนี่
เดี๋ยวเดี้ยงเดี๋ยวจับกล้องไว้ก่อนเอาพ่อ
เอาเอาจับไปก่อน
นะ
ขึ้นก่อน
เอาเอาบัดนี้ไป
เอาเลย
ว่าขึ้นไปนั่งดีๆสักก่อน
เออคือนั่งดีๆ
มันสินั่งโดนอยู่นั่งเรียนนี่
เออ
หมดหนึ่งนาทีดิพูด
อ่าอ่า
อืม
ยับไปกลางๆเลยพ่อเออตูด
อืม เนี่ยมาหมอบเอายับอีกปะ
เอามาเลยกลางๆพูดเดียวด้วย
เดี๋ยวพอไว้ไปนั่งปุ๊บเรื่องบับไปนี่งัดลมพ้นลงคนนี้
เอาว่าไว้สิไปนั่งเป็นหมู่
อ่ะ
อืม
ขึ้นมา
เอาเอายับไปอีก
เออ อ่าครับ
อืม
กินเขาไปก่อนกินเขาก่อนบ่
กินข้าวกันบ่พอ
ขันกันหิว่
บ
ตีขันย่าน
บ่ดิ
อืม
หิว
มาย่านหิวอ่ะนะ
แมน
เอา
เอ้
มือนี่พิสูจน์เลย
เออ
เนี่ย
อย่าถีบอย่าถีบ
มีแนวตะเล็บบ่ครับ
เอาบ่มีครับบ่ได้เอามาพอ
คือเห็น
เอาเห็นบ่
ไว้อยู่
เออ
อันนี้
เห็นไหม
เออ
ว่าเศร้าซั่นดอก
เห็นไหม
ไปตาม ไปเลย
เอาเออ
เป็นไงก่อนนอนบ่หลับปฏิพอ
ว่างได้ก่อน
โอ้ยมันเจ็บมันปวดนี่แหละ
เด้
โอ
ครับ
ได้กิน้ไปละพะล่ะ
มามาอากาศมันเย็น
เนาะมันหนาวเนาะ
อากาศเย็นแล้วมันเจ็บปวด
ว้า ก็บ่ถึงหนาวดอก
อืม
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 แต่ว่าผมว่ามัน
อนิจจาวัฏสังขารา
โอ
โอ้
อืม้ สังขารหนอ
อืม
อืม
ธรรมดา
เอา ขั้นแรกเอาแนวกินไปก่อน
เออกินป่ะ
เขาก็พอได้กิน
แนวกินเอาเข่ากับพ่อนกินพอดีเลยคืนได้พร้อม
อ่า
อืม
ขั้นที่สอง
เออ
อ่า
เอาใส่อะไรแนวกินเฮาเอาแนวกินมาอีกมือนี้
นี่คัน
อ่า
เจ๊ใหญ่ใจ
มือนี้ คักขนาดมือนี้ยะ
ใจดี
เออ
สาย
โอ้
เออยกใส่กล้องพ่อสาธุน้ำเพิ่น
อ่ะอ่ะสาธุแม่พ่อ
อืม
ปูปูเอามาฝาก
สาธุ อ่าอืม
อ่า
ปูดำ
ผู้ดำมาฝาก เสื้อ
อ่า
เอฟ ซี จากกรุงเทพ
โอ้
โอ
เพิ่นซื้อมาให้
เสีย้ไหมเปิดเปิดเปิด
อืม
บ่ธรรมดา
กลางกลางกลาง
อ่า
เด้
ออกให้เมืองดูพ่อ
เสื้อใหม่
จากกรุงเทพว่ะ
เออให้ เอฟซีมึงดู
โอ
จา
้
โอ้
กกรุงเทพพุ่นแล้ว
พุ่นอ่ะ ไม่ไม่เลยพุ่นอ่ะ
มาจากเป็น
โอ้มา
แบงกอก
อ่ามาจาก
โอ้
อืม
แบงกอกนะ
เออแบงกอกพี่น้อง
<laughs> เออ
ของใหม่
สาธุ
บ่ธรรมดาเด้เนี่ย
อันนี้คือเสื้อตัวหนึ่ง
เออ
อืม
แต่ว่าอันนี้กับตัวหนึ่งอีกมัน
แม่งหรอบ้าเนี่ย
เออ
เสื้อกันหนาวนี่
โอ้
หนาวเกิดเปิด
อ่า
พอดีพอดี
กลางกลางกลาง
เสื้อกันหนาวอีกบัดนี้
ให้ เอฟ ซี เพิ่นเมืองดูนู่โอ้
หนาวนี้
พุ่นอ่ะ เบ
โอ้
เออ
ไม่รุ่นเดี๋ยวพอ
้ยเออไว้รุ่นขนาดอืมพุ่นอ่ะเออเอา
เออสีนี่เขาท่าไป คือคือคือ
นี่เสื้อกันหนาว
หาเสียกันหนาว
อืม
เพิ่นหาให้พอดีเลย
บ่หนาวบ่ต้องใส่แล้วพอ
เออ
อืม
อันนี้ก็กันหนาวอีก
แม่อีบัดนี่
เออ
กัน
เออ
เออ
หนาวอีกพุ่นอ่ะ
เอาเออ
ขอบคุณครับขอบคุณ
โอ
โอ้
้ยเอา
โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเพิ่นว่าพี่
เออ
อืม
น้อง
อันนี้
เอา
อันนี้ยังไงนี่
อันนี้เปิดอันนี้เบิดพอนั่น
อันนี้ก็เสื้อนั่งลุงเหรียญ
เออ เออลุง
เออ
เสื้อกันหนาวเอาเอานี่จะคือหลายหลายคนว่า
เล่นเอา เออ
เออ
เอามือแรกนุ่งเลือกนุ่งเอาเด้อมือแรก
เออ
เออ
เด้อ
ขันหนาวกับบนนงฟ้าเอ้ย
เออ
อืมว่าหนาวกับนุ่งได้ดอกพ่อ
อ่า
จาก คุณแม่เฮียงเพิ่นมา
เออ
เออ
มอบให้ อันนี้จาก
อ่ะกินได้กินได้กินเลยพ่อ
อันนี้จากสายบุญ
เออ
อ่า
อ่าสายบุญทั้งอ่าเจตุกร้านกาแฟ
อ่า
อืม
เพิ่นมามอบให้
เพิ่นคิดฮอดคิดถึง
ครับ
อืม
เออผมว่าเพิ่นสิสิซิม อืม
ขอบคุณ
ขอบคุณโอ้อยากอยู่ต้นนั้นเนาะ
เออ
อืม
เอากินเลยพ่อจะกินแต่ไหนก็กิน
เออ ซอยกับตับกหุ่ง
เออเออ
เออ
อ่า
อืม
เออขั้นตำบักหุ่งในกับตำหุ่งอันนี้
อืม
มันจำบ่ได้เนี่ย
มันตำอะไรนี่ล่ะ
อืม
อืม บ่ต้องตำดอก
เออ
ข้านเฮ็ดแล้วเด็ด
พ่อมันเผ็ด
เด้โอ
แต่ไปสั่งว่า
้ อืม
ซื้อได้เด้อ
โอ
ตำบักหุ่งเอาไป้ขายเด้อ
โอ
โอ
อ่า
้
ยังบ่เห็นอยู่
้
อืม
อื
อืม
ม
อิหยังอันคือส่งคือสิ
เอ้า คือเห็นครึ่งเดียว
อืม
อืมครึ่งเดียวอืมเอากินก่อนก็ได้พ่อ
อืม
โอ้อันนี้บาทนี่
ครับครับครับ
อืม
เออ
ไม่หยังนี่
โอ้
แก้วมังกร
อืม
โอ้
โอ
โอ้
ขอ้งของของแสบของนัว
ของแสบของนัว
อืม
ค่อยๆพาเอา
อืม เออ
อืม
หมกโม่หน่อยกะ
บักโม่กับพากินกินหมดบ่บักโม่บาทนี่
อืม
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 เนี่ย
กินหมดบ่บ่บาทนี่
หมด
หมด
อืม
โอ้มักพร้อมบ่พ่อ
โอ้ของมักเพิ่นเด้อีกจังหนึงเพิ่นว่าโอ้กล้วยน้ำว้าเด้อซั่นของ
เออ
โอ
มักว่าซั่น
เออ้
กล้วยน้ำว้า
อืม
อืม
ยามมื้อเช้ามาได้กินกล้วยน้ำว้าอืมแซ่บแซ่บว่าซั่นว่า
กำลังออกเครื่องอยู่บ่ให้สุก
อืม
อืม
แม่นหนูอยากกินแล้วบ่
อันใด
อันนี้
อยาก
บ่มีมีด
มีดมาดู
อยากบ่มีมีดแล้วบัดนี้
มีบ่มี
บ่มีแล้ว
มึงดูมาให้มีบ่ยื่นยื่นมาเนี่ย
บ่ ว่า
อืม
แต่แค่นั้นละ
เออประสานกับผ้าไหมเล่าแล้วก็ได้เอาเอากับส่วน
บ่เห็นบ่ได้
ว่าเห็นติขึ้นไปเลยขึ้นไป
อืม
เดี๋ยวจะกินที่หลัง
เออ
บ่เป็นไทยน้องหานบ่มีสิหักหรอกติ
เออเอาบ่เบียง
เอาเอาบักสมก่อนพ่อบักสมก่อน
เอาบักซอมบักซอมเอาปอกปอกบักซอมให้เพิ่นด้วย
เอากินบักสมก่อน
เอากินบ่
อันพ่อไว้กินไง
เออ
พาใส่กล่องบ่ได้ที่พ่อ
เออเออ
อืม
สิมาซับ
โอ้
อืม
อันนี้ได้กล้องไหม
จากว่า เออ
เดี๋ยวผม
ฮะ
บ่เคยไป
ฮะ
ผมบ่เคยไปหันจักเที่ย
ไปใส่
ไปใส่
เขาให้สิบสี่ตัวเดียวเลย
ฮะ
คำเดียว
ใช่ยังก็พี่น้องบ้าน
ว้าว
พาด
พ่อไปเที่ยวเดียวบ่
ฮะอะไร
บ่เคยไปจักเที่ยว่าว่าเพิ่นไป
เออ
ไปใส่
อันเลขนั้นตัวไหนครับ
เอ้า
เอาพ่อไป
ก็สิบสี่ตัว
โอ้ถามเขาว่าเด็กตัวไหนวะทีเขาว่าสิบสี่อืม
พ่อไปใส่พ่อไปใส่บ่เคยไปไปใส่
ไปวัดเขาเจ้าหวงอยู่ซั่นเด้นั่น
โอ
เขาสิ้ไปโพเพบ่ได้นี่
โอ
ป้าข้าเจ้า
้
โอ้ไปพ่อวอพ่อแว่บ่ได้
หวง
อืม
เขาว่าแม่นจั่งซั้นบ่หมายความว่า
ฝันบ่นี่คือเรื่องจริง
ฟันครับ
ฝัน
โอ
ไป
เออก็ว่าสัน้แม่ฝัน
เข้าแล้วบาดนี้เข้าเรื่องแล้วบาดนี้
อืม
เขาเรื่องเขา
อืมครับ
พี่น้องเอ้ย
เรื่อง
ผมอืม
แล้วว่ามันอ่าตั้งแต่สิดีอะดิ
เออสิไปฮอดไสก็สิไป
อืม
สิไป
เอา
ฮอดไกล
พ่อวอพ่อแว่บ่ได้มันว่าพ่อมองนี่
เออเอา
นั่งดีๆได้พ่อเอ้ย
ฮะ
เอานั่งนี่เด้อบาดเด้อ
เอาเอาเออ
เออกินบักสมพ่อป้า
พาดถูกฝันแล้วพี่น้องฝันแล้ว
อืมฝันเด้อ
สิบสี่แต่พ่อ
ครับเขาให้ตัวเดียว
เขาให้ตัวเดียว
เอาบ่พ่อ
ผมก็ไปหาเขาเจ้าอยู่ผมบ่ได้บ่ไปดอกย้านเขาว่าให้
อืม อืมอยากเข้ามาให้
โอ้
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อในฝันบ่นี่
สิบสี่นี่ฝันละ
สิบสี่ฝัน
สิบสี่ละฝันละ
ฝันว่าจังไดเนี่ยบาดนี้ฝันว่าไปไสแน่ไปพ่อวอพ่อแว่บ่ได้ไปไสแน่พ่อไปน่ะ
อืม
ผู้ใด
บ่หมายความว่า
เออหมายความว่า
เราสิไปกลางเว้นสิไปซั่น
โอ้
อ่าอืม
มันบ่ได้เขาบ่ให้เขาบ่ให้ว่าเราไปขอไปหาเอา
โอ
โอ้้ขัดโอ้ขัดไปกลางเว้นเขาบ่ให้
อืม โอ้
เอาเอาเอา
พ่อมากหนึ่งสี่ได้ยินแต่หนึ่งสี่
ฟังฟังเอาพี่น้องฟังเอา
อืม
แนวทางเลยพี่น้องเด้อพิจารณาดูนะคะ
อืม
พ่อบ่เคยไปจักเทื่อแม่นบ่
บ่ ใน ไปแล้วก็ไปบ่โดนดอกว่าซั่นไปผู้เดียว
เออ
โอ้แสดงว่า
แม่งก็สิบสี่นั่นล่ะว่าซั่น
เออ
มีคนพาไปบ่พ่อ
อือ
มีคนพาไปบ่
บ่
หรือพ่อไปกับไผ
ไปผู้เดียวนี่ล่ะ
อืม
จังว่าห่วย บัดนี้
อืมนะบัดนี้บัดนี้
ให้เขียนได้ไหมล่ะ
เออเดี๋ยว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 
ฮะ
ก็สิลืมนี่ล่ะ
อย่าฟ้าอย่าฟ้าอย่าฟ้าสั่น
ฮะฮะ
เขียนเขียนแนวว่าท่าน
เขียนในแม่ติ
เจ็ดห้าหนึ่ง
ฮะ
บาทนี่
เจ็ดหา
เอาอย่างอีกรอบบาทนี่
หงายทวนอีกแล้วมาหาเองวะ
โอ้ยขอโทษขอไปนะครับเด้อ
โอ
เอฟ ซี ครับ
มัน
้
มันได้เขียนไปจักเที่ยบ่เลขตัวนี้
ตั้งกล้องบ่ทัน
สิเขียนกับบ่เขียนมันสิลืมแม่ติ
เออ
โอ้
ป้าโทษป้าโทษสิรวยบ่ติ
โอ้ ตั้งกล้องกับบ่ทันบาทนี่
ตั้งกล้องมาทัน
บ่
อืม
มีผู้ใดเขียนกระดาษให้เพิ่น
เออ
พี่น้องเอ้ย
เอา
เอามาแต่ไหนสิมาอันทั้งบนทั้งล่างตัวนี่ บ่พ่อ
อัน
อืม
เจ็ดห้าหนึ่งเด้
เจ็ดหาหนึ่งเด้
อันนี้ก็บอกตัวเดียวบอกอยู่เฮียนนี่ละ
โอ
โอ้
เจ็ดหาหนึ่ง
มาบอก
้
จะเขียนบ่พ่อ
อยู่เฮียนเลยเอาเอาพอให้ถามแม่ว่า
ครับ
ผีชุดไหนมาบอกพอ
เออ
ชุด
อยากแล้ว
ชุดหาคนชุดสามคนชุดเมซี่ชุดพระหรือว่าชุดเด็กน้อย
คือสิแม่นเมสซี่เด้ไม่
โอ้
แม่สิ
ยิ่งผู้เดียว
โอ้เมสเมซี่มาบัดนี้
อืม
เอาผี ผีเมซี่มาโดนๆมาทีนึงนี่โอ้ยสามตัว
อืม
นี่
คนนี้
เมสซี่มา
แม่ซี่มา
อือ สามตัวคนนี้บ่ธรรมดาดิ อืม
ปาดมาหาอยู่อยู่เฮียนเด้
อืม สามตัวคนนี้บ่ธรรมดา อืม
โอ้
อืมอืม
โอ้
ผีมาห้องบอกติพ่อ
ผีมาห้องบอกอืมสามตัวคักๆแข็งๆ
อืม อืม
ใช่ครับ โอ้แดด
เออ
โอ้
ความเห็นนั่น
อืม
มวยผู้เบิ่งคุ้ยบ่ได้ไป
โอ้
อืม
ข้าเบิ่งคุ้ย
กำลังไลฟ์สดอยู่เด้อ
ครับผม
จ้ะ
ครับ
ไลฟ์สดอยู่
อ่าเพลงได้ก็พ่อผี ผีมาหา
เขามาเขาก็บอกว่า
อืม เออ
จั่งซั้นล่ะ
เออ
จังว่าเว้ากันกับ ไล่นี่ไล่นี่
อ๋ออันนี้บอกผู้เพิ่นมาบอกวันแปดศูนย์งวดที่แล้ว
เอ่อแปดศูนย์มัน
เออโอ้
โอ
โอ
โอ้เห็น้ตัวแล้วบัดนี้เห็นตัวแล้ว
้ โอ
อืม้เดี๋ยวใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆนะงวดนี้เออแล้วมายามอืม
แล้วมา โอ้จะมายามพ่อมากเออเอาเอาพ่อมากอยู่
อืมอืมพ่อมากดูเดี๋ยว
พ่อ
ใจเย็นๆ
ว่าอะไรก่อนอ่ะสิบสี่ไหมพ่อ
เออ
มื้อใดมันสิออก
อืม
เมื่อไหร่มันสิออก
มือไหน
ครับ
วันที่สิบหกคุณแล้ว
เออ
เออ
อ่า
เอ้าสิบหกติ
เออ
สิบหกท่านว่าล่ะพ่อเอ้ย
อืม
สิบหกธันวา
เอาว่ามันสิ้นเดือนบ่แม่นติ
บาย
ไม่
อืมโอ้สิ้นเดือนก็ส่งท้ายปีเก่าตัว
วันที่หนึ่งกับวันที่สิบหก
เออ
อืม
อัน โพโพวาสิบสี่นี่
เออ เออ
อืม
อ่า พ่อมากฝันว่าไปหาเพิ่นแม่นบ่
ครับผมไปฮอดพุ่นละ
ฮอด
ไป
ฮอดหมองเพิ่นเลย
มันมองเขาเจ้าก็เลยบอกว่าเลขมันสิไปย่างหยังสิบสี่ว่าซั่นหากว่าเท่านั้นว่าคำ
สิบสี่
อันเสาของเรานี่ไม้ของเรา
เดียว
เอาออกบ่
เออออกมา
เอาไปใส่ละ
เอาไปใช้ก็ได้อืม
เอาใส่ละ
เออ
ไว้ตั้งที่ต้องพอนะอ้าวพี่
เอ
เออ
อาวุธคู่ไกล
อไว้ใส่ก็ไว้รถ
อ่า
มันบ่เครียดเลยผู้ใดดอก
โอ้ยมีลูกเล่นนี่
อืม
ป๊าด
ไปหาเพิ่นฮอดหมองเลย
ครับ
พ่อมากบ่ฝันมาโดนละไปถามเนี่ย
อืม
ไปนี่บ่ไปจักเที่ยแต่
เออมองนี้บ่ไป
โอ้
แต่ได้ฝันได้หยังก็ได้
จักเที่ย เออ
โอ้บ่ฝัน
แต่ไป ผมตั้งใจว่าสิไปขอจักเที่ยอยู่
อืม
อ๋อก็เลยฝันว่าได้ไป
ครับจังว่าบุญกฐินเพิ่นมื้อใดเพราะว่าอย่างนั้น
อ๋อ หวยเพิ่นแล้วเบิดแล้วเด้พอ
บุญกฐินเบิดแล้วบุญกฐิน
โอ้คืออยาก
ฮะ
ยังแต่บุญพระเวทเท่านั้นละ
เออ
เออ
บุญกฐินเบิดแล้ว
หมดแล้ว
เออ
อืม
อืม
เบิดแล้ว
เหลือเหลือตั้งแต่ผ้าป่า
อืม
เหลือแต่พระป้าบุญพระเวทเท่านั้นละ
บุญกฐินเบิดแล้ว อืมอืมบัดนี้ ไปฮอดปุ๊บเพิ่นบอกพ่อมากเลย
ครับ
อืมเอา เอฟ ซี ครับไปฮอดปุ๊บบอกตัวเดียวเลยมองนี้บ่เคยไปจักเที่ยแล้วก็บ่เคยฝันได้ไปจักเที่
เออ
โอ
ย้อืมบัดนี้พ่อมากฝันว่าได้ไป
อืม
อืม
อ่า
บอกตัวเดียวแข็งๆแล้วอัน อันเจ็ดหาหนึ่งนี่เขามาบอกอยู่บ้านติ
หนึ่งสี่ได้บ่
อันนี้ก็บอกตัวเดียวบ่บ่เว้าเลอเลียนอืม
ตัวไหนล่ะพ่อ
ออกเจ็ดห้าหนึ่งนี่ก็ได้
เจ็ดหาหนึ่งเอา
เจ็ดหาหนึ่ง อืมอันนี้เป็นผีเมซี่มาบอก
อ่า
โอ้ครับ เอฟ ซี ครับ
โอ้
ผีเมซี่มาบอกเจ็ดหาหนึ่งแข็งๆนะครับเนาะอืม
อ่า โอ้
อืม
ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะฟังเอาพิจารณาเอา
ครับ เอฟ ซี ก็คันฟังบ่ได้ยินก็ฟังอธิทั้งช่องอธิบายทีนึงเนาะครับเนาะ
อ่า
อืมเพราะว่าพอมากเพิ่นที่อ่าเว้าเอาแตะหมองเอาโตมาโลดเหียแขนโลด
อืม
บ่ที่ไปที่มาอืมนะครับเนาะบ่มีที่ไปที่มา
สวัสดีทางเพจ เฟซบุ๊ก
ว่าว่านี้จังอย่าเขียน
ฮะ
เออปานนี้จังเขียน
เออ
คันบ่บอกเขียนก็บ่เขียน
อืมเป็นแต่นายนะพ่อ
ตัวนี้ตัวนี้เขียนนี่ไปหยังมันสิเรื่องที่พ่อ
เออ
เอาถือบัง
เออ
ตัวนี้แม่นบ่พ่อเบิ่งคักๆดูแม่นบ่ที่พ่อบอกให้เขียนน่ะ
ดูพ่อเนี่ย เออเออ
เออ
มัน
มันแม่นวะ
แม่นบ่
ถูกต้องไป
คือสิเขียนเอาเอง
อ๋อ
เฮ้อ
ไปเขียนได้โดนเลย
โอ้
โอ้แม่นบ่แม่นบ่
อืม
นั่นครับ
โอ้
เออแม่นคักมันบ่บัดนี้
เฮ้ยเอามาโซ่โซ่โซ่
เอาโซ่โซ่โซ่
เอาสู้สู้สู้
โซ่
โซ่โซ่
จอพ่อ
ปาด
เออโซ่ อืม
แม่นคักมาสั่นว่า
ถูกต้องเลยแม่นบ่พ่อ
ครับ อืม
ปาดโธ่
อ๋อ แม่นคักประสันครับ เอฟ ซี ครับ
อืม
บอกฮอดสามตัวบนสองตัวล่าง
โอ้
โอ้ เอฟ ซี ครับอืม
อัน
หึ
เขา
เขาว่าจั่งใดพ่อ
คือ บ่เคยเนาะบอกหน่อยปานนั้นความเขาว่า
ฮะ
โอ
ความเขาว่า
้
แต่หมู่เขาเคยไปเอาแล้ว
อืม อื
แต่
อืม
ม
ผู้อยู่หัน
อืม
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 ชื่อว่าย่ากับปู่ ผู้ที่แม่นผู้กกเลยเป็นผู้
อืม อืม
ย่า ย่ากับปู่
เป็นย่าเป็นปู่
อืม
ผู้กกผู้เข้าเลย
โอ้ ป๊า
อืม
ด สิบสี่นี่มีคนมาบอกติพ่อ เอานี่ก็ได้พ่อ
อืม
อืม
แต่ว่าเจ็ดหนึ่ง ห้าหนึ่งนี่บอกอยู่เรือนบ่พ่อ
ครับบอกเฮียนนั่นล่ะเจ็ดห้าหนึ่ง
อืมอันนี้ผีอันนี้ผีเมซี่มาบอก
โอ้
อืม เจ็ดห้าหนึ่งนี่
อืม
ผีเมซี่
อันซุมเก่า
อืม